สวัสดีครับผม พบกับเราช่องน้องใบเตยช้างเอวซิ่งนะครับผม โอ้โห โอบบุญในชุดเอี่ยม โอ้โห แต่งตัวสไตล์ดำดง โอ้โห ดำดงหรือดำดินครับ โอบบุญ <laughs> โอ้ย โอ้ย ดำดินแท้ๆ โอ้ย ดำดินแท้ๆ นี่ โอ้โห ดูทำ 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 โอ้ ดูทำ <laughs> โอ้ นั่งเป็นคนเลยนะโอบ โอ้ย นั่งเป็นคนเลยนะโอบ ปะโต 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 คือนั่งรอแท้โอบ <laughs> เอา คือนั่งรอแท้โอบ เอ้ยยะ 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 โอบ คือนั่งรอแท้โอบ <laughs> ดูท่านั่ง ไอ้ ดูท่านั่งเขา ดูเขาทำ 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 โอ้ หงายท้องฟางงาง โอ้ โอ้ หงายท้องฟางงางเด้อโอบเด้อ หงายท้องฟางงางเด้อโอบเด้อ โอ้ย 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 ดำดงตัวนี้ <laughs> บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว ดำดินตัวนี้ โอ้ บ่แม่นแล้ว ดำดินตัวนี้ <laughs> โอ้ โอ้ ดำดินตัวนี้ <laughs> เฮ็ดคือเด้ เฮ็ดคือเด้ โอ้ เฮ็ดคือเด้ <laughs> โอ้ย ดูทำ เอาติดขาติดแล้วนี่ เอาขาติดแล้วนี่ เอา เอา โอ้โห ด้วยความซนของเขานะครับผม โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้ย ขาติดขาม้วนแล้ว โอ้ บัดนี้ โอ้โห โอ้ ด้วยความซนของเขานะครับ <laughs> ชุดเอี่ยมหมุนอุ้ยปุ้ยแล้วตอนนี้ โอ้ย โอ้ไป โอ้ หมุนอุ้ยปุ้ยแล้วชุดเอี่ยมทีนี้ <laughs> โอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม